อ่ะคุณผู้ชมครับเมื่อเสาร์ที่แล้วจำได้ไหมผมเชิญชวนนะครับทุกท่านเนี่ยนะครับไปร่วมงานบุญใหญ่กันซึ่งจะจัดขึ้นในวันนี้แล้วนะครับกับการร่วมเป็นเจ้าภาพหล่อฐานพระประธานพระพุทธรูปสมปรารถนานะครับก็เชิญชวนทุกท่านเลยเนี่ยนะฮะเดี๋ยว9
ครับ อืม
โมงที่จะถึงนี้เนี่ย
ครับ
นะอีกไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยนะครับผมก็จะเริ่มแล้วนะฮะนะเดี๋ยวเราจะไปติดตามกันนะครับผมซึ่งงานนี้งานบุญนี้จะเกิดขึ้นที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนี่แหละนะครับ
นะฮะนี่นะฮะรายละเอียด ในวันนี้นะครับที่เขาจะ ร่วมเททองกัน
ใช่ใช่คือหล่อพระประธานพระพุทธรูปสมปรารถนา
นะฮะ ใช่
นะฮะ
นะฮะย้ำอีกที่วัดธรรมปัญญาราม
นะครับ คือต้องบอกว่างานบุญทุกคนไปได้ตั้งแต่9 โมงแต่ว่า
อืม
พิธีหล่อฐานพระประธานเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่บ่าย 3จะเริ่มตอนบ่าย
อื ม
3ที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับ
ครับ
โอเค
วันนี้ทางรายการได้มีโอกาสพาคุณผู้ชมมากราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงตำบลบางช้างอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะวัดธรรมปัญญารามบางม่วงเป็นวัดมหายานวัดแรกและวัดเดียวในจังหวัดนครปฐมเราจะพาคุณผู้ชมไปกราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดธรรมปัญญารามกันนะคะพระยูไลไภสัชคุรุพุทธเจ้าหรือพระเงินใหญ่ที่คุณผู้ชมได้ชมอยู่ณขณะนี้เป็นพระประธานหล่อด้วยเนื้อเงินองค์แรกและใหญ่ที่สุดในประเทศไทยปางขัดสมาธิภาวนาพระเงินใหญ่องค์นี้ท่านมีความสวยงามและมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยทีเดียวค่ะและอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าคุณผู้ชมได้มายังวัดแห่งนี้ต้องมากราบมาไหว้ขอพรนั่นก็คือองค์พระอวโลกิเตศวรกวนอิมพระแม่กวนอิมปางเสวยสุขซึ่งองค์พระพักตร์มีความเมตตาเปี่ยมล้นไปด้วยบารมีสวยงามยิ่งใหญ่หนึ่งเดียวในเมืองไทยมรดกแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนค่ะ
ญาติโยมท่านผู้ชมทุกท่านนี้นะฮะก็ขอเชิญทุกท่านแวะมากราบหลวงพ่อยูไลที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงเป็นพระเงินองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะฮะแล้วก็เป็นมรดกธรรมแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนแม่น้ำสายมังกรญาติโยมที่ได้มาไหว้แล้วมาสวดมนต์เสริมดวงชะตาท่านจะประสบพบเจอกับความรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปขอเชิญเจริญพรทุกท่านได้เข้ามาขอพรองค์หลวงพ่อเพื่อที่เป็นบารมีให้กับตัวเองจะได้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอย่าได้เป็นโรคร้ายหากแม้นเจ็บป่วยก็ขอให้เจอทางรักษาด้วยบารมีธรรมขององค์พระยูไลไภสัชยคุรุพุทธเจ้าขอเชิญท่านได้มาอธิษฐานฝากดวงชะตากับท่านแล้วก็มาร่วมกันสวดมนต์เพื่อที่จะได้เสริมบารมีนี้ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปจ้า
ทางวัดธรรมปัญญารามบางม่วง ได้เปิดให้สักการะบูชาพระโพธิสัตว์กวนอิมปางเสวยสุข อิริยาบถนอน สวยที่สุดในเมืองไทย ใหญ่ที่สุดในโลก มรดกแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีน ครั้งหนึ่งในชีวิตได้มากราบสักการะเพื่อความเป็นมงคลกับชีวิต ขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะคะ ห้ามพลาดค่ะ ในวันหยุดแบบนี้ถ้าว่างเว้นจากการทำงานไม่ได้ไปไหน ขอเชิญมาไหว้ขอพร องค์พระยูไลไภษัชคุรุพุทธเจ้า เพื่อมาขอพรโชคลาภและในเรื่องของสุขภาพ และได้มาขอพร พระอวโลกิเตศวรกวนอิม พระแม่กวนอิมปางนอนที่แย้มพระโอษฐ์ซึ่งเป็นปริศนาธรรม เป็นพระโพธิสัตว์ในท่านอนอย่างผู้หมดจากทุกข์ คือการนอนยิ้มอย่างมีสุข คุณผู้ชมสามารถมากราบมาไหว้ขอพรท่าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน เรื่องสุขภาพ ขอแนะนำว่าให้ขอพรท่านด้วยธูปสีแดงและผลไม้ค่ะ ในวันเสาร์ที่ 16 เมษายน 2565 ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพหล่อฐานพระประธาน พระพุทธรูปสมปรารถนา ร่วมทำบุญได้ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป และขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพหล่อฐานพระประธาน พระพุทธรูปสมปรารถนา เวลา 15 นาฬิกา ณ วัดธรรมปัญญารามบางม่วง ตำบลบางช้าง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ซึ่งในขณะนี้ทางวัดยังขาดเจ้าภาพในการหล่อฐานพระพุทธรูปสมปรารถนาเป็นจำนวนมากค่ะ ครั้งหนึ่งในชีวิตได้มาปลูกต้นบุญแห่งการสมปรารถนาณวัดธรรมปัญญารามบางม่วง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมด้วยกันนะคะ